มาจากสุโขทัยค่ะ
มั่นใจไหม มั่นใจค่ะ
เพราะเตรียมตัวมาดีค่ะ
เอ่อ <laughs>
พี่นักเตะสุโขทัยทุกคนสู้ๆนะคะ
สุโขทัยสู้ๆค่ะ
ไม่เคยครับ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ รู้สึกดีใจครับ ได้มาสนามที่สวย แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ เต็มที่กับเกมทุกคนนะครับ ขอให้ชนะบุรีรัมย์ครับ
ความมั่นใจแบบนี้ครับก็คิดว่าต้องเป็นสามแต้มเท่านั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ กองเชียร์ครับสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดคือกองเชียร์ ที่จะเป็นกำลังสำคัญของสโมสรของเราครับในแมตช์นี้นะครับในแมตช์เยือนบุรีรัมย์ เยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสุโขทัย เอฟซี ผมก็คือส่วนหนึ่งของกลุ่มพวกผมคือส่วนหนึ่งของสโมสรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเตะและสโมสรสุโขทัย เอฟซี เอาสามแต้มกลับบ้านให้ได้ครับสุโขทัย เอฟซี สู้สู้
ช่วงวันหยุดด้วยครับผมก็เลยอยากจะเข้ามาชมสัมผัสเกมที่ในสนามเลยครับผมนักเตะเราตอนนี้ full team ครับผมดิโอโก้ก็กลับมาแล้วครับผมมั่นใจครับผมยังไงก็ยิงได้แน่นอนครับผมชัวร์ครับขอให้ทำเต็มที่ครับผมเพื่อแฟนบุรีรัมย์ทุกคนครับผม
ขอให้เก็บสามแต้มให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
วันนี้ก็ไม่พลาดนะครับกับวันหยุดยาวเราก็จะมาช่วยเป็นกำลังใจให้บุรีรัมย์คว้าสามแต้มอยู่ในบ้านของเรานะครับโอ้ยวันนี้ต้องมั่นใจเพราะว่าหลังจากที่ฟอร์มเราก็ อยู่ระดับกลางๆตอนนี้ก็ขึ้นมาเต็มที่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็บุรีรัมย์ช่วงนี้กำลังใจเราดีมากครับฟอร์มเรากลับมาดีอีกครั้งหนึ่งผมว่าวันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับแม้ว่าช่วงนี้เราจะเป็นไงก็แล้วแต่ช่วงลงเราก็เชียร์ ช่วงกลางๆเราก็เชียร์ช่วงขึ้นเรายิ่งต้องเชียร์กันให้กลับมาให้ได้ในเลกที่สองนะครับบุรีรัมย์สู้ๆนักเตะทุกคนสู้ๆนะครับ
เชียร์เต็มที่ครับบุรีรัมย์วันนี้ครับ เกมสูสีนะครับวันนี้ <laughs> แต่จะเชียร์บุรีรัมย์เต็มที่ครับวันนี้ความมั่นใจก็ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่าประมาทเท่านั้นเองครับเพราะว่าศูนย์หน้าของสุโขทัยเขา ก็ดีอยู่นะอย่าประมาทแค่นั้นเองครับวันนี้ถ้าไม่ประมาทก็น่าจะสามแต้มครับสู้เต็มที่ครับช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่
วันนี้เราชนะแน่นอนค่ะสามแต้มค่ะ
มาจากกรุงเทพครับมาตั้งใจมาดูเลยอยากรู้ว่า เป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากจะมาเชียร์ นักกีฬาหลายๆคนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เราเชื่อว่าบุรีรัมย์เนี่ยปกติแล้วจะเป็นแค่ถนนเป็นทางผ่านของจังหวัดต่างๆนี้ฮะแล้ววันนี้มีสโมสรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อยู่ ที่อีสานเนี่ยฮะเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับติดตามมานานแล้วครับก็ซื้อหนังสือที่ หลายๆเล่มนะครับที่ลงเกี่ยวกับบุรีรัมย์ไม่ว่าจะเป็นอเดหรือเป็นลิฟอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านรวมถึงติดตามในแฟนเพจในเว็บไซต์อะไรเงี้ยฮะอยากจะมาดูแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสวันนี้วันนี้มีโอกาสเลยเลยอยากจะมาดูกับตาว่าที่เขาว่ายิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่ยังไงประมาณนี้ครับผมมองว่ามันเป็นรูปแบบของความเป็นมืออาชีพอะครับปกติเราจะติดตามบอลต่างประเทศแล้วก็เราจะเห็นว่าเออรูปแบบการจัดการระบบการบริหารเนี้ยมันจะมีความเป็นมืออาชีพอยู่สูงมากในขณะเดียวกันพอมีในประเทศไทยเนี่ยมีรูปแบบแบบนี้เลยรู้สึกว่า มันมันมันน่าสนใจมากว่าเขาทำกันยังไงเป็นยังไงประมาณนี้ครับผม
อย่างเป็นคนคนขอนแก่นก็จริงแต่ว่า ฟอร์มของบุรีรัมย์อ่ะแบบดีดีดีในระดับแนวหน้าของลีกไทยเลยอะค่ะยังไงก็เชียร์บุรีรัมย์ค่ะ
กับสุโขทัยคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะน่าจะสามแต้มคิดว่า ประมาณ สองศูนย์ น่าจะได้วันนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้สายฟ้าน่าจะรุนแรงพอสมควรปราสาทสายฟ้าน่าได้ทำงานแน่นอนครับผม
แล้วก็วันนี้เราเลือกนั่งที่นั่งที่แบบฝั่งฝั่งของทีมใช่ฝั่งกูสิบสอง
ฝั่งกูสิบสองอ่า อ่า
ก็น่าจะฮึกเหิมพอสมควรค่ะ
จะจะตะเบงให้ให้เสียงเสียงแตกไปเลยวันนี้
จะเป็นใช่
ค่ะสำหรับเกมวันนี้นะคะ ทางเรา บุรีรัมย์นะคะ แฟนคลับของบุรีรัมย์อย่างเรานะคะ ก็มั่นใจในเกมนี้มากว่าเราจะเก็บสามแต้มในบ้านของเราให้ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเจอเมืองทองในนัดหน้านะคะ เรามั่นใจมากว่าเราจะได้รับชัยชนะแล้วจะเก็บชัยชนะทั้งนัดนี้แล้วก็นัดหน้าให้ได้ค่ะ ฝากให้กำลังใจนักนักฟุตบอลของเรานะคะ ทั้งทีมสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมนักฟุตบอลทุกคนนะคะ ว่าขอให้ทำให้เต็มที่เก็บชัยชนะไว้กับเราให้ได้สำหรับสภาพอากาศวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นวันนี้อาจน่าจะมีฝนนะคะ แต่ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการเล่นของเรานะคะ เพราะเราก็เชื่อมั่นในนักฟุตบอลของเราเองค่ะ
กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อย กูจะร่วมสร้างตำนาน ยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา